ขยายหู สิบสี่ มิลนะคะ ไปกันเลยฝั่งแรก อืมหลุดไป เอาใหม่ ใส่ใหม่นะคะ เพราะว่า โอเคค่ะนำร่อง มันได้แค่นี้พี่ สิบหกเดี๋ยวมันจะขาด
ก็แผลหายมาใหม่
สวยค่ะ ใช่แผลหายไว้มาใหม่พี่ โอเค โอเค คัด กดทีคือแม่นิ้วโป้งแม่ค้าล็อกไปเลยค่ะ
ฝั่งนี้ร้อยห้าสิบเหรอคะ
เข้าแล้วค่ะ ซูมมาค่ะ โอเคค่ะ คุณพี่เป็นไงมั่ง พอได้เนาะพี่เนาะ โอเค